New Update Toyota Hilux Revo New Update นะครับอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้มีข่าวข่าวของฟุตบอลไทยลีกนั่นก็คือโคราชนะครับนครราชสีมาก็หลังจากที่โค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นประกาศลาออกไปแล้วนะครับทางโคราชทางสวัสดิ์แคทเนี่ยก็มีข่าวว่าทาบทามเอาโค้ชหลอพิชัยคงศรีอดีตศูนย์หน้าทีมชาติไทยและอดีตนักเตะดาราเอเชียรุ่นเดียวกับพี่ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับให้มาคุมทีมนะครับซึ่งในข่าวก็บอกว่าพี่หลอเนี่ยได้ปฏิเสธเพราะว่าไม่อยากจะเผชิญกับแรงกดดันจากแฟนฟุตบอลเขาบอกอย่างนั้นนะฮะล่าสุดเนี่ยนะครับสวัสดิ์แคทได้แต่งตั้งกุนซือคนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นโค้ชชาวอังกฤษนะครับอายุหกสิบสามปีอย่างเควินแบล็กเวลนะครับมาคุมทีมนะครับซึ่งก็เป็นอดีตโค้ชนะครับของลีดยูไนเต็ดนะฮะซึ่งกุนซือรายนี้แม้ว่าอายุจะประมาณสักหกสิบเจ็ดแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังดูหกสิบสาม
ครับ ใช่ครับ
หกสิบสามนะครับยังดูแข็งแรงแล้วก็กระปี้กระเป๋าอยู่พอสมควรนะครับโดยที่อย่างที่เราพอจะทราบกันนะครับว่า
ครับ
connection ในการที่ดึงโค้ชชาวอังกฤษรายนี้มาคุมทีมโคราชนะครับในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยก็มาจากคุณวรวีมะกุดีอดีตนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นอดีตบอร์ดบริหารฟีฟ่าซึ่งก็เป็นประธานบริหารทีมโคราชนะครับเพราะว่าคุณวรวีก็มี connection กับอังกฤษอยู่เยอะพอสมควรนะครับซึ่งวันนี้คุณวรวีนะครับในฐานะที่เป็นประธานบริหารทีมนครราชสีมาก็ออกมาชี้แจงนะครับบอกว่าผมขอเรียนชี้แจงเรื่องการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าผู้ฝึกสอนในทีมนครราชสีมาว่าทางโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นอดีตโค้ชได้ตัดสินใจลาออกเพื่อรับผิดชอบต่อผลงานที่เขาทำไม่ได้ตามเป้าหมายตรงนี้ผมเรียนว่าเป็นเรื่องของวิถีทางของฟุตบอลที่เมื่อเขาทำผลงานได้ไม่ตามเป้าหมายเขาก็ขอพิจารณาตัวเองด้วยการลาออกตรงนี้ผมและบอร์ดบริหารทุกคนต้องชื่นชมในความมีสปิริตของเขาและขอบคุณกับช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เขาคุมทีมตั้งแต่ปีสองห้าหกสามเป็นต้นมานะครับอ่ะ
ใช่ครับ ครับ
คุณวรวีก็ยังบอกอีกนะครับว่าส่วนการที่ทีมได้ตัดสินใจเลือกเอาเควินแบล็กเวลมาคุมทีมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเพราะได้รับการแนะนำจากเพื่อนสนิทที่อังกฤษนะครับซึ่งผมกับเพื่อนรายนี้มีความสัมพันธ์ที่ดีกันโดยเมื่อพิจารณาจากโปรไฟล์ถือว่าเป็นโค้ชที่มีฝีไม้ลายมือแม้จะไม่เคยมีประสบการณ์ในไทยลีกมาก่อนแต่ก็ผ่านการคุมทีมมามากมายในฟุตบอลลีกของอังกฤษไม่มีอะไรที่ต้องห่วงอยู่แล้วเป้าหมายคือเบื้องต้นจะต้องอยู่รอดไม่ตกชั้นให้ได้ก่อนขณะนี้ยอมรับว่าทีมยังมีความเสี่ยงต่อการตกชั้นอยู่นะครับคุณวรวีบอกอย่างนั้นนะครับในขณะเดียวกันนะครับคนที่จะเข้ามาช่วยนะฮะ
อืม ครับ
เข้ามาช่วย
อืม
เควินแบล็กเวลเนี่ย
เป็น
เป็น
เป็นโค้ชตุ้มพี่ปู
ครับ
รังสีวุฒิชโลปถัมภ์กับโค้ชเคพีเคลังกาวงมาช่วยเป็นมือซ้ายและมือขวามาดูแลกันนะครับขณะที่
อืม อ่า ครับ
ทีมของโค้ชโจก็ออกทั้งชุดนะครับ
อืมนะฮะอ่ะนั่นก็คือ Toyota Hilux Revo นะครับ News Update นะครับ Toyota Hilux Revo สนับสนุนให้ทุกคนมุ่งมั่นเหนือทุกความท้าทายก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองเพื่อความสำเร็จในเส้นทางที่ตัวเองเลือกเดินนะครับ